สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้เนาะครับเนาะ มาทำความสะอาดถังนะครับ แบบลวกๆ แหน่จักหน่อย นี่ครับ ความสกปรกนะครับ คือเฮาก็ใช้น้ำใต้ดินเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็ นี่ครับ ความรู้สึกว่ามัน หมูน้อยนะครับ หมูน้อย หมูขุนเนาะครับเนาะ เขาจะรู้สึกว่าจะถ่ายเหลวเนาะครับ ผมก็เลยมาลองทำความสะอาดถังน้ำเบิ่งครับ น้ำกินเนาะครับ น้ำดื่มของเขา ก็ผมใส่สายยางครับ เอาเข้าไป เอาขี้ดินออกมาจากข้างในถังเนาะครับ นี่ครับ ดูจากน้ำผมเอารองไว้เนาะครับ ก็จะมีความสกปรกหลายๆ อย่างออกมา ก็จะบ่ว่าจะเป็นเศษอิหยังสักอย่างนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆ นะมีเป็นเศษ เป็นดินทรายเนาะครับ เป็นดินทรายออกมาหลายพอสมควรเนาะครับ ผมตรงไว้ มันจะน้ำบ่ใสเนาะครับ รู้สึกว่าเป็นเม็ดดิน เม็ดดินทรายเนาะครับ ก็เฮาบ่มีถังที่จะพักน้ำไว้เนาะครับ ก็เลยจะใช้ดูดขึ้นโดยตรงเลย บ่ได้ล้างก็โดนเติบแล้วครับ ประมาณ 4-5 เดือนอยู่ มื้อนี้ก็ลืมเอาบันไดมา เอาแบบนี้ไปก่อนครับ เฮาล้างออกแบบนี้ก็ปล่อยให้น้ำออกมานะครับเนาะ เขย่าออกมา ใช้เวลาพอสมควรนะครับ เพื่อจะออกมาหมด ทีนี้เราก็จะเอาเติมน้ำลงไป โดยที่การเปิดอยู่ โดยที่การเปิด เพื่อจะให้ นี่ครับ เปิดไปรอสักพักหนึ่ง รอสักพักหนึ่งครับ น้ำ 1,000 ลิตรก็จะใช้เวลาแหน่ นี่กำลังมาฮอดนี่ครับ ปล่อยไหลทิ้งไปเลยครับ มันเป็นไอ้ความสกปรกสะสมเนาะครับเนาะ มันก็ประมาณนี้แหละครับ สะสมไปเรื่อยๆ คือหมูขุนน่ะ เขาจะรู้สึกว่าถ่ายเหลวหลายๆ คอกนะครับ ผมก็เลยลองมาเปลี่ยนน้ำ ถ่ายน้ำออกเบิ่ง เพื่อมันจะดีขึ้นเนาะครับ ถัง 1,000 ลิตร เพราะว่าช่วงก่อนนี่มีฝนตกลงมานะครับ น้ำเฮาอาจจะคุณภาพบ่ดีนะครับ หรือว่าของสิ่งสกปรกสะสมอาจจะเฮ็ดให้ท้องเสีย หรืออิหยังประมาณนี้นะครับ เลยถ่าย แต่ก่อนถ่ายดู๋อยู่ครับ ที่แน่ๆ นะครับ ทรายค่อนข้างจะหลาย เพราะว่าบ่อเฮาก็จะดูดบ่อบาดาลเนาะครับ มันก็จะมีทรายปนขึ้นมาแหน่ ทรายปนขึ้นมา นี่ น่าจะออกแหน่แล้ว น้ำใสแหน่จักหน่อย เดี๋ยวเฮาจะเปิดน้ำลงมานะครับ เฮาจะเปิดน้ำลงมาให้น้ำหมด เปิดน้ำลงมา ทีนี้น้ำจะมากระแทก น้ำจากข้างบนลงมากระแทกไอ้ก้นถังเนาะครับ เพื่อที่ บางเทื่อก็ทรายเขาจะนอนอยู่ก้นถังเนาะครับ ให้เขากระแทกขึ้นมา เฮาก็ไล่น้ำออกอีกรอบหนึ่ง ถ้ามีทุนแหน่ก็ใส่เป็นไอ้คลอรีนฆ่าเชื้อเนาะครับ เป็นลูกบอล ลูกบอลประมาณ ขนาดประมาณนี้ ลูกบอลฆ่าเชื้อ ก็จะดีคือกันครับ แต่ว่าเอาแบบบ้านๆ นี่แหละครับ แก้ปัญหาไปเรื่อยๆ มาเบิ่งน้ำครับ นี่ขนาดว่าใสๆ ข้างล่างก็ยังมีเห็นเป็นทรายแหน่จักหน่อยนะครับ เอา ตั้งอีก ลองเบิ่งกัน ก็ยังมีนะครับ ก็ยังมีเศษทรายหลายเติบ อ้าวใกล้สิเบิดแล้วล่ะครับ ใกล้จะหมดแล้ว ในระหว่างรอน้ำหมดนะครับ ผมก็จะมาให้อาหารหมูนะครับ เพราะว่าเพิ่งให้ไป บ่หลายถ้วยเนาะครับ เลย คอกใหม่กันครับ คอกนี้พอแล้ว ช่วงนี้ก็ราคาดีเนาะครับเนาะบ่ว่าจะเป็นลูกหมูหรือว่า หมูขุน นะครับหมูขุน ผู้ค้าเคียงก็ให้ราคาแหน่จักหน่อยนะครับ ผู้เลี้ยงก็พอมีกำไรเนาะครับพี่น้องเนาะ นี่คือ ใส่เบอร์2นะครับตัวนี้ ขึ้นเบอร์2แล้ว สำหรับคอกนี้ก็เบอร์3เนาะครับเนาะ เบอร์3น่าที่ ได้ขายช่วง พฤษภาเนาะครับ เมษาพฤษภาพฤษภา ผมคาดการณ์ไว้ว่าประมาณ กลางเดือนพฤษภาเนาะครับเนาะ มี6ตัวครับชุดนี้ ให้น้ำหนักเพิ่นได้จักหน่อยก่อนครับ เรียบร้อย สภานู่นแหละครับ เพื่อจะได้ขาย คาดการณ์ว่าให้น้ำหนักเฉลี่ยได้จัก 100 110 จั่งซี้นะครับ พวกนี้ก็บ่ปานใดนะครับ บ่เหลวปานใด แต่ว่าก็เป็นกองแบบ ไม่เป็นก้อนสักเท่าไหร่ แต่ว่าก็บ่ถึงกับเสียหายแรงนะครับ สำหรับขี้เขา แต่ว่าตัวนี้มันรู้สึกว่าจะเหลวหน่อยๆ แต่ว่าผมจะหาวิธีแก้ปัญหาคือเรื่องน้ำก่อนนะครับ เสร็จแล้ว ยังแม่ลูกอ่อนเนาะครับ ผมให้ไปตักหนึ่งแล้ว ไปให้อีกตักหนึ่งเนาะครับ แม่ลูกอ่อนนี่จะหย่านมลูก ประมาณวันที่ 20 25 26 นะครับ 27 ประมาณนี้ แต่ตัวนั้นจะได้แยกก่อน เพราะว่าตัวนั้นเขาเกิดก่อนนะครับ แม่นั่นเกิดก่อน แม่นี่เกิดวันที่ 6 นะครับ ห่างกันอยู่ 6 มื้อนะครับ ผมก็จะหย่าตัวนั้นก่อน แล้วก็มาหย่าตัวนี้รุ่น ตัวนี้เป็นแม่ลูกอ่อนเนาะครับ จะเป็นที่ตักอาหาร 1 กิโลเนาะครับ อาหาร 1 กิโล เพิ่นแถมมากับอาหารเนาะครับ ซื้ออาหารแถมที่ตัก กินเหี่ยนะครับ ตัวนี้กินเรี่ยราดมาก เดี๋ยวค่อยจะมาเก็บ หรือเอากระสอบลงไว้เนาะครับเนาะ คือเป็นหมูที่มารยาทการกินบ่ค่อยมีปานใดเนาะครับ ก็เลยได้รองกระสอบไว้ หมดแล้วครับพี่น้อง หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสตาร์ทเครื่อง ไล่น้ำนะครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องปั๊มปิดวาล์วก่อน เพราะว่าวาล์วตัวนี้ต้องเดนน้ำออกนะครับ เดนน้ำบ่อออก เพราะว่ามันไหลตลอดนะครับ ผมจะปิดวาล์วตัวนี้ก่อน บ่ซั้นท่อแซงมันจะเคลื่อนขึ้นมานะครับ บ้านผมเอิ้นท่อแซงเนาะ คือเป็นท่อกันดินทรุดนะครับ นี่ เพราะน้ำมันไหลตลอดนะครับ ก็เปิดโช้คก่อนครับ ก็เปิดสวิตช์ นี่ ก็ เบิ่งน้ำครับทีนี้ เรียวๆ เลยนะครับ เรียวๆ และเร็วๆ น้ำคือบ่ทันได้มา น้ำเริ่มมาแล้วครับ ว่างหั้นผิดพลาดแหน่เล็กน้อยครับ มาเบิ่งสีน้ำครับ นี่ ดินทรายยังหลายอยู่ครับ จะเปิดไปจัก 5 นาที 10 นาทีก่อนนะครับ เพื่อที่ให้ดินทราย ดินทรายยังปนหลายครับ โอ้ย ปิดแล้วนะครับ เรียบร้อย ดีกว่าบ่เฮ็ดเลยครับ ดีกว่าไม่ล้าง เสร็จแล้วนะครับ ถ้ามีถังพักไว้ เราก็ใส่พักไว้ข้างล่าง ค่อยดูดขึ้นไป มันก็ยังสิดีกว่าอยู่นะครับ แต่ว่านี่เราบ่มีถังพัก ต้องมีถังสำรองไว้อีกจักใบหนึ่ง ก็บ่เป็นหยังครับ สำหรับหมูขุนเราก็ลดอาหารแหน่จักหน่อย จากเคยให้ 10 กิโลก็สิมาเหลืออยู่ 8 7 จั่งซี้ครับ คอกไอ้น้อยนี่ปกติมันบ่เป็นบ่ถ่ายเหลวนะครับ สงสัยจะเป็นกับอากาศ อากาศเปลี่ยนอิหยังประมาณนี้นำ แล้วก็เราช่วยได้ช่วยกันหลายๆอย่างเนาะครับ ลองเบิ่งเนาะครับเนาะว่ามันจะดีขึ้นบ่ บ่แม่นว่า ถ้าหมูเรามีปัญหาอิหยังปุ๊บปั๊บเราจะให้ยาเขาเลยนะครับ ให้ยา การให้ยานี่คือมันเป็นต้องเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ให้ยานี่มันบ่ค่อย แก้ปัญหา เริ่มแรกแรกนี่เราต้องเบิ่งปัญหาของเรานำว่า หมูมันหนาวมันอิหยังบ่นะครับ หรือน้ำกินเขาบ่สะอาดหรือจั่งใดนะครับ มันก็สิ ประมาณนี้ล่ะครับ ถ้าผู้ พูดถึงว่าผู้ เลี้ยงมา โดนโดนแล้วก็ น่าจะมีประสบการณ์เนาะครับ ประสบการณ์กับหมูถ่ายเหลวอิหยังประมาณนี้ครับ บางคนน่ะ เลี้ยงใหม่ มีแต่จะ ฉีดยาอย่างเดียวมันก็บ่ได้นะครับพี่น้อง เพราะว่าบางเทื่อ แก้ปัญหาเล็กๆน้อยๆอาจจะหายก่อนหายได้นะครับ หนึ่งถ้าเราบ่ใช้ยามันก็บ่เพิ่มต้นทุนเรานะครับ บ่เพิ่มต้นทุนเราแหน่แล้วก็ ถ้าเราให้ยาดู๋บ่อยเกินไปมันก็เป็นการดื้อยานะครับ มันก็ต้องอัปขนาด ของยาขึ้นไปอีกนะครับ เราต้องใช้ยาที่ มีความแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ ต้นทุนเรามันก็บ่สูงขึ้นไปอีกนะครับ เอะอะอะไรก็จะฉีดยาบ่ได้เลยครับ คือลูกหมูถ่ายเหลวจั่งซี้ ลูกหมูถ่ายเหลวบางคนน่ะ บางคนก็จะ ฉีดยา ก็บ่รู้ว่า ฉีดยาลูกหรือยาแม่จั่งซี้นะครับ บางทีเราก็ ถ้าฉีดยานั่น ถ้าแม่อยู่ในนม อยู่นั่นเราก็ต้องฉีดแม่ก่อนนะครับ แก้ปัญหาจากแม่ลงมาหาลูกนะครับ ถ้าหย่านมแล้วเราก็จั่งค่อยแก้ปัญหาลูกเลยได้นะครับ ก่อนอื่นต้องฉีดแม่ก่อนนะครับ แก้ปัญหาแม่ก่อน บ่แก้ปัญหาบ่ฉีดยาก็เราลดอาหารจาก เคยให้2 กิโลก็เหลืออยู่1 กิโลก็ได้ครับ แล้วก็ถ้าสิให้ยาก็ให้ยาตามนั้นล่ะครับ คือให้แม่ก่อน ให้แม่พันธุ์แก้ปัญหาจาก เพราะว่าลูกเขาจั่งใดเขาก็กินนมแม่อยู่แล้วนะครับ บางทีเฮาลด แค่ลดอาหาร บางทีก็จะหายได้นะครับ บางคนจะใจร้อนเกินไป แก้ปัญหาบ่ตรงจุดนะครับ ก็บ่หาย ถ้าเฮาบ่แก้ปัญหาแม่ เฮาไปฉีดลูกอย่างเดียวมันก็บ่หายคือเก่านะครับ เบิ่งลูกเขานำว่าช่วงอากาศมันร้อนหรือมันหนาวนะครับ มื้อนี้เสร็จภารกิจเนาะครับเนาะ สำหรับการล้าง ล้างแบบลวกๆ ถ้าจะให้ดีลงไปล้างในถังเลยก็แฮ่งดีครับ เพราะว่า แต่ว่ามันก็เฮ็ดได้ยากเนาะครับเนาะ ทำได้ยาก เอาจั่งซี้ล่ะครับ บ้านผมมีกะปอมปีกนะพี่น้อง เขาเรียกว่ากะปอมปีกนะครับ สวัสดีครับ